Eat on Earth กับศัลย์หารับประทานวันนี้นะครับ จะพาไปกินเป็ดปักชำไม่ใช่สิ เป็ดปักกิ่งที่นี่คือ feiya ครับ นั่นคือโรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์นั่นเองครับ มันดูไม่ง่ายเลยนะ
มัน The show must go on ค่ะพี่
อ๋อ ดูดิเขาต้องเอาเอามันออก เพราะว่าถ้าเป็ดแล้วกินมันน่ะ มันจะไม่กรอบ แล้วตัวมันเราก็เอาไปทำ
อ่ามันทานไม่ได้ค่ะ
ออกมันตรงนี้ไม่ทานเราจะเอาแค่ตรงเนื้อ
มันจะไม่ทานใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงเนื้อเราจะเอาเฉพาะเนื้อส่วนอกด้วย
อ๋อ หนึ่งตัวได้กี่เสิร์ฟนะครับ
อ่าหนึ่งตัวจะได้ยี่สิบชิ้นค่ะยี่สิบคำพอดี
อ่า ทำไมต้องมากินเป็ดที่ feiya ครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเป็ดที่เนี่ยค่ะจะแตกต่างจากที่อื่นๆถ้าเป็นที่อื่นๆพวกเครื่องเคียงก็อาจจะเป็นผลไม้อย่างอื่นแต่ว่าที่เนี่ยค่ะเราโดดเด่นเรื่องลิ้นจี่แห้งตรงนี้จะเป็น signature ของที่ร้านใช่ก็เราเอาไปอบกับไม้ลิ้นจี่มันจะให้ความหอมเฉพาะตัวด้วยแล้วก็เอาตัวลิ้นจี่มาทำเป็นซอสทานด้วยค่ะมันก็ช่วยตัดรสชาติได้จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงตัวนี้นะคะ
จะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไป
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นกระเทียมมาเสริมช่วยตัดเลี่ยนด้วย
ดู แป้งบางมาก เป็ดปักกิ่งของ feiya นะครับไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าที่นี่อบด้วยไม้ลิ้นจี่และเท่านั้นยังไม่พอครับ นอกจากการกินจะมีซอสหวานๆแบบนี้นะครับเคยกินซอสแล้ว ที่นี่มีลิ้นจี่แห้งแล้วก็กระเทียมเสิร์ฟด้วยเวลาม้วนไปกินเข้าไปเนี่ยอรรถรสมันจะไม่เหมือนที่อื่นจริงๆอ่ะมาที่นี่จะกินเป็ดอย่างเดียวก็ไม่ได้ ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่น่าสนใจนะครับเรียกว่ามาที่เดียวก็ต้องจัดให้ครบนะครับเป็ดปักกิ่งตัวหนังกินเป็นสไตล์ปักกิ่งแล้วนะครับราดหน้าจริงๆทำเมี่ยงก็ได้นะครับทำยำโอ้ยได้หลากหลายเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้เอิร์ธทำเป็นราดหน้าเป็ดเส้นกรอบ แล้วอยากให้ดูนะ เป็ดนะเขาแล่ออกมาบางบางๆแล้วไม่มีกลิ่นสาบเลย เป็นราดหน้าเป็ด เป็นกรอบที่ดีงามมาก ฟังเสียงกรอบมาอีกทีนะ อืมมูมามก็ยอม ติ่มซำก็น่ากินหลายอันครับ ขนมจีบกุ้งต้องลอง และอันนี้ครับฮะเก๋าหอยเชลล์ โอ้ my god ของโปรดตอนนี้ไม่ต้องจิ้มแล้วครับ เพราะมันเป็นซอส เอ็กโอ แล้วดูหอยเชลล์มาดิอืมกุ้งเป็นกุ้งเห็นปะล่ะดูดิกุ้งเป็นกุ้ง เป็นปูด้วยเป็นจีบปู และก็ยังมีกุ้งทอดซอสไข่เค็มนะครับผม ตัวกระเพาะปลาหรือว่าสไตล์ซุปนะครับ สิ่งที่เสิร์ฟมาคือเป็นกระเพาะปลาสดนะจ๊ะ แล้ววันนี้ Eat on Earth กับศัลย์หารับประทานมาที่ feiya ประจวบเหมาะพอดีครับ เป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่นี่ขนมไหว้พระจันทร์ของ feiya ก็ติดในระดับ top top เหมือนกันนะครับ ขนมไหว้พระจันทร์ของ feiya ปีนี้นะครับเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงิน ซึ่งหลายคนจะเชื่อว่าคนจีนส่วนมากจะต้องเป็นสีแดงไม่ ที่นี่ความกำมะหยี่ของเขาถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสูงส่งครับ ซึ่งมันสื่อหมายถึงความรุ่งเรืองมั่งคั่ง ความสุข มอบให้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อกินก็ไม่ว่ากัน แล้วก็สีออกโดยรวมครับ เป็นเงินเงินจริงๆ เป็นแพ็กเกจประกายมุกนะครับ เพราะว่าเขามีแรงบันดาลใจมาจากไข่มุกแห่งจันทรา เชื่อกันว่าจะนำพาความอุดมสมบูรณ์โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองแหมคิดเหมือนกันนะสิจะบอกว่าไข่มุกแห่งจันทราจะลงทัณฑ์เธอเองไม่ใช่อันนั้นมันเซเลอร์มูน เราสามารถซื้อกินได้นะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยแบบว่าอร่อยถูกปากมากเลยทีเดียว แนะนำเพิ่มเติมนะ ขนมไหว้พระจันทร์จะต้องกินกับพวกแบบชาร้อนๆ เก๊กฮวยร้อนๆ นี่มันเข้ากันเข้ากันนะครับ รสชาติอ่ามาก่อนเริ่มต้นอันนี้เลย signature ของ feiya ครับ อันนี้คือนี่เลย เกาลัดแมคคาเดเมีย ดูนะ ออกมาแบบนี้ให้ดู หืมกินยั่วๆ เป็นอารมณ์แบบพายฝรั่ง เห็นไหมมันร่วมสมัยแล้วมันเชื่อมโลกได้จริงๆกับเรื่องของอาหารแล้วก็รสชาติขนมหวานแบบนี้ นี่ถือเป็น signature กินกับชาร้อนๆมันเข้ากันนี่เลย ทุเรียนหมอนทองไข่เค็ม โอ้โหมันหอมมากเลยนะ เพราะเป็นหมอนทองเนาะ รสชาตินี้นอกจากซื้อกินแล้วซื้อให้ได้ด้วยครับ เพราะว่าการมอบอะไรที่มันเป็นไข่ไข่แดงๆเนี่ยเขาหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ต้องไส้นี้เลยครับนั่นคืองาดำไข่เค็ม ผมว่าข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะของขนมไหว้พระจันทร์ของ feiya ก็คือชิ้นไม่ได้ใหญ่จนเกินไปอ่ะชิ้นกำลังพอเหมาะงาดำอ่ะมันจะมีแบบกลิ่นเฉพาะ ล้ำแข็งแรงผู้ใหญ่ควรกินงานะเพราะฉะนั้นเอารสชาตินี้ไปให้ผู้ใหญ่ได้ Cheers อีกหนึ่งรสชาติครับอันนี้เก็บไว้ท้ายสุดเพราะว่าแอบชอบสุดนะครับหลายคนจะบอกว่ามา feiya แน่นอนขนมไหว้พระจันทร์มันจะต้องมีรสชาตินี้ปีนี้เขาก็มีคัสตาร์ดใบเตยแล้วก็ไม่มีไข่ด้วย ต้องมีเนื้อมะพร้าวใส่ลงไปอ่ะ อันนี้อารมณ์ประมาณแบบกึ่งขนมไทย มีความเป็นไทยเพราะเป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่ขายในเมืองไทยเพราะที่นี่เขาคือ feiya Bangkok นะจ๊ะอันนี้อร่อยมากอ่ะอร่อยมากจริงๆอันนี้ควรกิน